สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่เลี้ยงสองคนนี่เพิ่นเพิ่นเอาน้องเดึกก็บ่ทันได้ตื่นครับพี่น้องครับ นี่ครับ
อันนี้บ้าจ้า
ตื่นแล้วบ่แม่ครับ นี่ครับ ผลของการเอาน้องดึกครับบ่ทันได้บ่ทันได้นอนเต็มอิ่มบ่ทันได้ตื่นอยู่นี่ พี่เลี้ยงมาซะพี่เลี้ยงน้องตื่นแล้วมาเอาน้องแหม นี่ เมื่อคืนมันเอาน้องดึกครับมื้อคืน นี่ครับสองสาวบ่ทันตื่นครับผม มิลิน มิลิน มิลิน
มันก็ไปวัดตัวนี้นี่เจ้
เอ้า
มันก็ไปวัดบ่
มันหาอิหยัง
เพิ่นถ้าเอาน้ำหนักอีน้อยอยู่ดิ
น้ำหนักอิหยัง
เพิ่นเพิ่นอสมเพิ่น ชั่งน้ำหนักแรกเกิด
เอ้า คือสิมาสั่งไวแท้
เอาอันบ่เอาอันเอาใบอันนั้นไปก็ได้เอาอันนั้นนะเอาอันเก่ามัน
มันก็ออกโรงบาลเก้ามื้อหนึ่งคือสิเริ่มสั่งไวแท้
นั่นล่ะ เอาหลานเจ้ามาสั่งมาแล้วสั่งก็เอาอันอันสั่งอยู่โรงพยาบาลมาก็ได้
พี่เลี้ยงบ่ทันได้ตื่นอยู่พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงบ่ตื่นเจ้
ไปส่องเบิ่งอันหัวฟูอีแม่
เออเอออีก มันนอนเดึกมันบ่ลุกแล้วนะ อุ๊ย อุ๊ย สิได้ผูกแขนให้มื้อนี้วันพระวันพระ มึงอย่าหัวเลี้ยงเอาโลดไป ผูกแขนเอาเลยฮะ วันมา แต่มาหูแต่เพิ่นว่าอยู่เพิ่นบ่ฮ้องมาให้จักเที่ย อุ๊ย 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 มันอยู่ดีมีแฮงมันก็เออแแม่น มันเลี้ยงง่ายแต่มันเลี้ยงจัง แล้วจะเอ๋มันจังแม่นนะ อุ้ยอุ้ย